สวัสดีครับ ผมนกรม cat2 ฮะจากเว็บไซต์ fotorelax.com นะฮะวันนี้ผมจะมาคุยเรื่องเจ้า Adapter La-ea2 นะฮะ ก็ตอนนี้มีสมาชิกหลายๆคนถามเข้ามาฮะว่าไอ้เจ้า Adapter ตัวนี้มันใช้ยังไง แล้วก็มันคุ้มไหมที่จะซื้อ แล้วก็ที่สำคัญครับ หลายคนบอกว่ามันดี แล้วมันดีตรงไหน เดี๋ยวตัวนี้เราจะมาดูกันครับ เจ้า Adapter ตัวนี้นะฮะประโยชน์หลักๆของมันเนี่ยก็คือในการช่วยให้เราสามารถเอาเลนส์ที่เป็นเมาส์ A มาใช้กับกล้อง mirrorless ของ Sony ที่เป็นซีรีส์ NEX เนี่ยนะฮะได้ทุกตัวเลย โดยที่ข้อดีของมันนะฮะมันจะสามารถทำให้เอาเลนส์เมาส์ A เนี่ยมาใช้แล้วก็สามารถ compatible หรือใช้งานร่วมกันเนี่ยได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันดียังไง ทีนี้มาบอกก่อนเลยว่าไอ้เลนส์เมาส์ A นี่คืออะไร จริงๆเนี่ยเลนส์เมาส์ A เนี่ยนะฮะก็เป็นเลนส์ของพวกกล้อง ที่เราเรียกว่ากล้องของ Sony กล้องบางคนจะเรียกว่ากล้องใหญ่กล้องโปรนะฮะเป็นเลนส์ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะฮะที่ใช้กับกล้องที่เป็นพวก ดี เอส แอล อาร์ แล้วก็ ดี เอส แอล ที นะแต่จริงๆแล้วเนี่ย Sony ไม่ได้มีเป็นผู้ผลิต เลนส์ที่เป็นเมาส์ A เจ้าแรกนะฮะจริงๆมันมีหลายเจ้าผลิตมาก่อนหน้านี้แล้ว เป็นทั้งยี่ห้อ Minolta เอง แล้วก็มีผู้ผลิตค่ายอิสระนะฮะ อีกเยอะแยะมากเลยที่ผลิตเลนส์เมาส์ A ออกมาจัดจำหน่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็เลยมีเลนส์เมาส์ A อยู่เยอะมากในตลาดที่เราสามารถเอานำมาใช้ร่วมกับเจ้า Adapter ตัวนี้ได้นะครับ โดยข้อดีของมันเนี่ยนะฮะมันสามารถทำให้การทำงานเนี่ย auto focus ได้เร็วมาก แล้วก็เจ๋งเหมือนกับกล้องใหญ่ทุกประการเลย ก็คือใน Adapter ตัวนี้นะฮะมันจะมีเจ้า กระจกโปร่งแสงอยู่นะฮะซึ่งสังเกตเห็นได้นะครับว่ามันจะทำให้ จะเห็นว่านิ้วผ่านได้นะครับ แล้วก็ลองดูดีๆฮะมันจะมีแผ่นกระจกอยู่ด้านในด้านในนี้นะฮะมีแผ่นกระจกโปร่งแสงอยู่ การทำงานของมันนะฮะมันจะให้แสงเนี่ยครับที่ส่องผ่านมาจากเลนส์นะฮะทะลุผ่านไปที่เซ็นเซอร์ได้สักเกือบส่วนใหญ่ และจะมีแสงส่วนหนึ่งนะฮะจะถูกส่งลงมาตรงโมดูลด้านล่าง ตรงด้านล่างของของตัวเจ้า Adapter ตัวนี้นะฮะซึ่งมันจะมีโมดูลหรือเซ็นเซอร์ auto focus อยู่ นะ โดยที่จริงๆแล้วต้องบอกว่า ด้วยเทคนิคนี้นะฮะที่ทำให้แสงเนี่ยสามารถส่องผ่านได้ตลอดเวลาแล้วก็วิ่งไปที่เซ็นเซอร์ได้ตลอดเวลาทำให้เทคโนโลยีการโฟกัสของที่มันกับไอ้เจ้า ที เอ็ม ที เนี่ยนะฮะถือว่ายอดเยี่ยมมากเพราะว่ามันจะไม่มีจังหวะสูญเสียการโฟกัสเลยเรานึกถึงกล้องใหญ่นะฮะถ้าเราใช้พวกกล้องโปรหรือกล้องที่เป็น ดี เอส แอล อาร์ เนี่ยพอเวลาเราถ่ายภาพปุ๊บเนี่ยกระจกกล้องเนี่ยฮะมันจะต้องดีดตัวขึ้นเพื่อให้แสงเข้าไปที่เซ็นเซอร์พอจังหวะที่ดีดกระจกดีดตัวขึ้นเนี่ยนะฮะไอ้เจ้าระบบโฟกัสเนี่ยก็จะสูญเสียทำให้ระบบโฟกัสไม่ได้นะฮะแต่ว่าด้วยจากเทคโนโลยีนี้นะฮะแสงมันส่องผ่านตลอดเวลาได้ตลอดเวลาระบบโฟกัสเนี่ยมันจึงทำงานได้ตลอดเวลาจึงเหมาะมากนะครับที่จะเอาไปใช้ถ่ายอะไรที่เป็น ที่ต้องการการโฟกัสต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการถ่าย spot ถ่าย action นะฮะรวมจนถึงการเอาไปถ่ายวิดีโอเพราะเราต้องการให้ระบบโฟกัส มันไม่ไม่ไม่มีจังหวะที่ที่เสียไปนะฮะจริงๆแล้วนะครับเจ้า กล้อง mirrorless ของ Sony นะฮะโดยส่วนส่วนใหญ่เนี่ยแทบทุกรุ่นเลยนะฮะยังเป็นระบบเทคโนโลยีการโฟกัสแบบเดิมอยู่ก็คือเป็น contrast focus นะฮะ แต่ด้วยไอ้เจ้า Adapter La-ea2 เนี่ยนะฮะมันใช้ระบบ โฟกัสเนี่ยเป็นโมดูลเดียวกับกล้องรุ่นใหญ่นะฮะมันก็คือใช้ phase detection นะฮะซึ่งพวกนี้จะมีความแม่นยำแล้วก็รวดเร็วกว่ามากนะพอมาใช้ร่วมกันปุ๊บเนี่ยมาใช้กับเลนส์เมาส์ A นะฮะที่เอามาใช้ปุ๊บมันทำให้ความสามารถในการโฟกัสของเจ้า mirrorless ตัวนี้นะครับ โฟกัสได้มีความสามารถแม่นยำแล้วก็เร็วแล้วก็เก่งเทียบเท่ากับกล้องใหญ่เลยทีเดียว ครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า สมาชิกที่เขาใช้เจ้า Adapter La-ea2 กันเนี่ยเขารู้สึกยังไงกันบ้าง เดี๋ยวตามผมไปดูครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมพารณเลยวันน้าอาจาก fotorelax.com ครับ ผมใช้กล้อง Sony อยู่เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ประกอบกับว่าผมมีเลนส์ Sony อยู่หลายตัว ซึ่งเป็นเลนส์เมาส์ A ผมใช้ผ่าน Adapter La-ea2 นะครับ เหตุผลที่สองที่เลือกใช้กล้อง NEX เจ็ด เพราะคุณภาพไฟล์ NEX เจ็ด ให้คุณภาพไฟล์ที่ดีมาก นะครับ ไม่แพ้ เอ เก้าร้อย เอ แปดห้าศูนย์ รุ่นพี่เลย ประกอบกับ NEX เจ็ด นะครับ เมื่อนำมาใช้กับ Adapter La-ea ทู ครับทำให้เราสามารถมีเลนส์ให้เลือกใช้ บนเลนส์ของเมาส์ A ได้ครบทุกรุ่นนะครับทุกทุกสถานการณ์ที่เราต้องการถ่ายได้เลยนะครับ
ครับก็ Adapter ตัวนี้ผมเคยยืมของทาง Sony เข้าไปใช้ดูนะครับ แล้วก็ชอบ แต่ที่ชอบก็เพราะว่าผมมีเลนส์ A mount อยู่หลายตัว พอจะใช้บางทีก็ต้องใช้กับ body เอส แอล ที นะครับ ซึ่งบางทีเราก็ไม่อยากจะพกตัวใหญ่ ก็เลยคิดว่า เอ้ย ถ้าเราซื้อเป็น NEX หกที่มัน bundle มาพร้อมกับตัว La-ea ทู เนี่ย เราก็ได้กล้องที่เล็กลง แต่มันก็ ทำงานได้เหมือนกล้อง เอส แอล ที แทบจะเกือบๆจะทุกอย่างนะ ก็คือมันยืดหยุ่นด้วย คือว่าเราอยากจะใช้เป็น เอส แอล ที ก็ได้ หรือเราอยากไปใช้กับ E mount เพื่อให้มัน พกพาสะดวกก็ได้นะครับ ซึ่งในการใช้งานกับ A mount เนี่ยผมก็happy กับมันมากนะครับ เพราะทั้งเรื่องโฟกัสทั้งเรื่อง เอ่อ เรื่องความคล่องตัวในการใช้งานก็ใช้แล้วก็พอใจครับ
ตอนนี้ผมชื่นชอบการใช้งานของกล้อง NEX เจ็ด มากนะครับ เป็นกล้องที่น้ำหนักเบานะครับ ให้คุณภาพไฟล์สูง แล้วการที่จะได้การที่จะใช้เลนส์ที่ร่วมกับกล้องตัวนี้นะครับ เลนส์จะต้องมีคุณภาพสูงเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่นเลนส์คาไซนะครับ การที่จะใช้เลนส์ตัวนี้ได้คู่กับ กล้อง NEX ได้นะครับ เราจำเป็นจะต้องมี Adapter ซึ่ง Adapter นี้คือ La-ea สอง นะครับ ใช้ร่วมกันหมดทั้งหมดนี้นะครับทำให้ผมได้ไฟล์คุณภาพสูงมาก ครับภาพที่ออกมาได้คุณภาพเลนส์ไซส์และไฟล์ภาพแบบ NEX เจ็ด
เรื่อง Adapter La-ea สอง นะครับ ผมมี เอ เก้าเก้า ซึ่งมีเมาส์ A อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเลนส์คาไซเลนส์ G ก็อยากจะมาใช้กับตัวของ NEX ซึ่ง NEX เนี่ยผมซื้อให้แฟน บางโอกาสเนี่ยอยากจะแชร์พวกเลนส์คาไซเลนส์ที่เป็น A mount อยู่แล้ว มาใช้กับ NEX บ้าง รู้สึกชอบกับตัว La-ea สอง นี่มากครับ เพราะการโฟกัสเนี่ยมันไม่ต่างจากไม่ต่างจากใช้กล้องใหญ่ๆเลยครับ
ก่อนหน้านี้ผมใช้ กล้อง Alpha เอ เจ็ดร้อย ครับ เนื่องจากว่า กล้องตัวนี้ ไฟล์ภาพ ที่ใช้ใน ไอ เอส โอ ที่สูงกว่า ก็จะดีกว่า แล้วก็เบากว่า ผมจึงตัดสินใจเปลี่ยนมาใช้ เอ ดี เอ็กซ์ หก ของ Sony ครับ
พี่ครับผมไม่ได้พี่ขาย NEX หกครับพี่
แต่ว่าเนื่องจากว่า เลนส์เก่าของผม ที่ใช้กับ เอ เจ็ดร้อย มันใช้กับตัวนี้ไม่ได้ จึงต้องมี จึงต้องใช้
แล้วก็พูด
ตัว converter ตัวใหม่ที่แปลงจากเมาส์ของตัวนี้ใช้กับเลนส์เก่าของผม ครับ